จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า FIFA สิบหก และ FIFA สิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับ FIFA สิบเจ็ด Pack to Glory ครับผม ต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผม ขึ้นมาสู่ดิวิชั่นที่ แปด แล้วนะฮะ ชนะติดๆกันเลยครับผม และก็แน่นอนครับผมเป้าหมายของผมนะ ก็คือการคว้าแชมป์ดิวิชั่นที่ หนึ่ง ให้ได้ และนี่ก็คือทีมของผมครับ นี่เลยครับผมทีมของผมในตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างพอใจนะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับโดยเฉพาะแนวรุกนะฮะตอนที่แล้วผมได้โทนี่โครสมานะครับได้เบนเตเก้ได้ปัสซูยี่มาครับมารวมกับของเดิมนะครับผมมาเน่กับมอนเตโลนะฮะเรียกได้ว่าแจ่มว้าวเลยแจ่มว้าวเลยอ่ะและก็แน่นอนนะครับผมสำหรับกติกานะฮะเดี๋ยวขออธิบายให้ฟังอีกครั้งนะมีหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะนักเตะที่ผมใช้เล่นนะครับผมต้องเป็นนักเตะที่ผมได้จากการเปิดแพ็คเท่านั้นทำยังไงถึงจะได้เปิดแพ็คนะผมก็จากผลต่างประตูได้เสียนะฮะถ้าสมมติผมแข่งชนะสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยประตูได้เสียบวกสองเท่ากับผมเปิดสองแพ็คการลบนักเตะก็เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ใช่ว่าผมเสียประตูแล้วผมจะต้องลบนักเตะนะฮะคือตามผลต่างประตูได้เสียนะครับผมถ้าผมแพ้ สองศูนย์ เนี่ยผมลบสองตัวแต่ถ้าเกิดว่าผมชนะ สองหนึ่ง ผมเปิดสองแพ็คแล้วลบหนึ่งตัวไหมไม่ใช่นะครับผมผลต่างประตูบวกหนึ่งก็เท่ากับว่าผมเปิดหนึ่งแพ็คและไม่ต้องลบตัวนักเตะนะฮะมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับนัดแรกมามากันเลยครับผมคู่ต่อสู้คนแรกของเรานะฮะอู้เวลูนี่โอ้เป็น บี พี แอล ครับผมเป็น บี พี แอล นะอุ้ยกองหลังแกลลี่เคฮิลจอห์นสโตนนะครับผมเป็นฟอสเตอร์นะแดนนี่เวลเบกมันโหดครับแดนนี่เวลเบกภาคนี้โหดมากเลยนะผมเองก็อยากได้นะครับ ไปเลยโอ้โห โอ้ ซับโอ้เอาไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะน่ะอะไรวะนะโทนี่โครส โอ้เวรกรรม บาซุยี่ เบนเตเก้หลบมาเบนเตเก้ นี่แหละมึงเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้อีกคิดเตียงเบนเตเก้ เบนเตเก้โยนมาให้บาซุยี่โขกให้มาโทนี่โครสดีๆโทนี่โครสตะบัดโอ้ไม่ได้ผิดบล็อก อืม ลองโดนสวนจ้า วิตายแล้วจ้าอุ้ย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 ข้างล่างเฮ้ย เออเออ เบนเตเก้ เบนเตเก้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมโอ้โหสวนมาลูกนี้นะฮะคิดตยองเบนเตเก้เนี่ยเบนเตเก้ปาซูยี่เนี่ยคนหนึ่งแข็งอีกคนหนึ่งคล่องครับยากว่ะครับบอกบอกเลยว่าหยุดยากว่ะ โทนี่ครูส ให้มาเน่มาเน่ก็ว่องไวครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแนวรุกนี่จัดจ้านโอ้โหเกือบได้ว่ะ มาเลย โอ้บาซูยี่โอ้โหโดนเตะอีกแล้วอะ ได้เอออุ้ยแดงอะเคยมันได้เหลืองมาแล้วนะตะกี้มันได้ใบเหลืองมาแล้วนะใบแดง จังหวะก่อนหน้านี้มันได้ใบเหลืองมาแล้วครับได้ใบแดงออกเลยครับโอ้ยทำไมมึงทุเรศแบบนี้วะทำไมมึงทุเรศทุลังแบบนี้วะไอ้กากเอ้ยโดนใบแดงแล้วก็ออกคือถ้าสู้ไม่ได้ผมจะไม่ว่าเลยแต่นี่มันพอยังสู้ได้ไงยังพอสู้ได้ไงโอ้โดนใบแดงแล้วก็ออกใจไม่สู้เลยเฮดเค เอาละครับผมคู่ต่อสู้คนที่สองกันเลยนะฮะโอ้โห วิโมราต้าโมราต้ากับปาโต้ครับตะกี้ผมได้เปิดละแพ็คหนึ่งใช่ไหมได้แค่แพ็คเดียวเองนะพอแม่งออกอ่ะวัยรุ่นเซ็งอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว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 ไม่มีใครอีกเลย มีใครไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหเบนเตเก้เหี้ย โคเอนทรา มาเน่โอเคมาเน่ยกหลอกโอ้โหอ้าวมาเน่สุดเส้น โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย อึบ อ้าวสวยแล้วกู อ้าวสวยแล้วกูไอ้เหี้ยบอลมาเข้าทางกูจะสู้ไอ้เหี้ยโคตรเลยว่ะ โอ้โหโคตรเซ็งเลยว่ะโดนเบียดมาเน่ตะกี้ได้บอลแล้วนะแต่ว่ามาเน่โดนเบียดครับบอลเลยไปเข้าทางเขาเลยครับโอ้โห นั่นแหละหลุดมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเป็นสเกล โอ้ได้ไงโอ้โหโอกาสนั้นมันทองฝังเพชรเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย กูเอาหมดอะ ลูกนี้ลูกขุกขิกครับ ลูกนี้ลูกขุกขิกโอ้โหต้องชมต้องชมมาเน่ครับตื้อนะฮะตื้อจนได้ขุกขิกครับเฮ้ยคาเซมิโร่ นี่ไงลูกชอโอ้โหทำไมไปแย่งเขามันต้องบอลต้องกระเด้งคืนเข้าไปอีกวะเฮ้ยระวังนะนะอื้อหือดีนะเตาสโตน อือ โอ้ เฮ้ยสวยแล้วกู เออโอ้โหตาเมนดี้สวยงามมากไอสัตว์ งัดมาเออเป็นตะเก้ เดี๋ยว โอ้โหไม่มีใครเฮ้ย โอ้โหชนเสา ชนเสา อ้าวมอนเตโลหลุดไอสัตว์เอ้ยแบ็คมันหลุดตำแหน่ง โอ้โหดีนะมึงมงฉลับไม่งั้นมึงเสร็จกูแน่ไอสัตว์ วิตายละโดนสวนมาเนี่ย วิตายละ อุ้ยตายตายจดหมายผิดซอง เออลูกชอโอ้โหตูดใหญ่ครับลูกชอตูดใหญ่ครับสุดยอดมากสุดยอดมาก เจฟสันมอนเตโล เจฟสันมอนเตโล เออ เอิบ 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 โอ้โหเจฟเฟอร์สันมอนเตโลพระเอกเลยนะพระเอกตัวจริง เอ เจ แต่เสือกไม่เข้าครับ ให้บาซุยี่ บาซุยี่กระชากมาโทนี่ครูซขอบอลเอาไปเลยโทนี่ครูซโทนี่ครูซโอ้โหชิปมาลูกนี้ โอ้โหไม่ได้อีกอะไรของมึงวะ สวยงาม นั่นแหละ โอ้โห ให้ตายเถอะมึงเอ้ยมึงเซฟได้ไง เว้ย นี่แน่ นั่นแหละ นั่นแหละมา เรียบร้อยเฮียแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แม่งเหนียวจังเลย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเลี้ยงหน้าด้านเหรอเอ้ย หมดเวลายังมาอีกสักแพ็คหนึ่งมาอีกสักแพ็คหนึ่งถ้ายังไม่หมดเวลา ผมรู้แล้วว่าต้องได้เพราะสวนมาจังหวะนี้กองหลังเขาโล่งมากครับคาเซมิโร่เติมมาลูกนี้ฝังครับผมฝังฝังมุกนะฮะ คู่ต่อสู้คนสุดท้ายนะฮะอุ้ยวาดี้คูตินโญ่มาเน่โบลาซี่นี่เห็นไม่เจอแต่ทีมแบบพรีเมียร์ลีกว่ะคือทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยคนแม่งจัดเยอะมากเลยนะครับผมโอ้โหกลางรับสองอ่ะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ใช้กลางรับสองตัวครับโคตรอุดแล้วรอสวนครับ คาเซมิโร่คาเซมิโร่ มีช่องเยอะให้มอนเตโล ให้คาเซมิโร่อีกทีนึง คาเซมิโร่บังโอเคคืน โอ้โหเบนเตเก้มีช่องโหว่โอ้ยิงฉลับแต่ว่ามันเบาเกินไป เฮ้ยประตูพลาด ประตูพลาดเหรอ เรียบร้อยประตูมันพลาดครับผมกองหลังยังจัดระเบียบไม่ทันนะฮะ เฮ้ยเบนเตเก้ สวยงามโอ้โหหมูตู้หมูตู้โอ้โห โอ้ย เบนเตเก้จังหวะจ่อๆมันชอบ เออผมยิงกากเองอ่ะผมยิงกากด้วยอย่าโทษแต่เบนเตเก้แต่ว่ามันก็เบนเตเก้มันก็นะไอสัตว์ <laughs> บาซูยี่ชิมิบาซูยี่ เออ สวยงาม ตามไป นี่คือแผนเลยครับนี่คือแผนเลยครับตามแผนที่ผมวางไว้ทุกอย่างเล่นตามแผนแบบนี้ใช้ได้สองประตูต่อศูนย์คือเลี้ยงสุดเส้นคือเลี้ยงก่อนถึงสุดเส้นนะครับผมจ่ายมาให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงไปสุดเส้นอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วค่อยตัดเข้ากลางครับผม โอ้โหเบนเตเก้ล็อกมาลูกนี้ นี่ไงโอ้โห ชีเดบาซุยี่โอเค ไม่น้อยหน้าเราได้แล้วครับเราได้คู่หูนินการตัวใหม่แล้วครับผมคู่หูนินการนะครับผมประดุดเอ่อดวายยอและก็แอนดี้โคนะครับผมเขาคือบาซุยี่นะฮะแล้วก็เบนเตเก้นอนเตโล เรียบร้อย มันโคตรง่ายเลยว่ะโคตรง่ายเลยว่ะได้อาร์เทโทฟี่ด้วยนะหม่งบอลบาซุยี่ครับคือบาซุยี่กับเบนเตเก้สองคนนี้คือมันสูงทั้งคู่มันสูงทั้งคู่แต่ว่าบาซุยี่เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าปาดเปรียวหน่อยส่วนเบนเตเก้มันจะแข็งนะครับมันก็เลยเป็นสมดุลที่ดีเปิดบอลให้มาหม่งก็ทำได้ครับสองคนนี้ อืมเอาเอาเฮียโอตาเมนดี้ทำไรโอ้มึงให้โบนัสเขาเลยเนี่ยมึงทำอะไรของมึงวะ โอ้มึงให้โบนัสเขาไปเลยอ่ะมึงแบบให้ฟรีๆเข้าไปประตูนึงโอตาเมนดี้ทำอะไรอ่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้เล่นกันเป๋แล้วเอ้าแบ็คไปไหนเนี่ย แบ็คหนูอยู่ไหน โอ้โหคูดินโญ่ยิงชนสามเหลี่ยมเลยยัดเป็ดเหลือสองแพ็คไม่เอานะครับตอนนี้เราได้อยู่สามแพ็คครับ แม่งเหมือนตัวจริงเลยอ่ะ ถ้าโดนอีกเหลือสองแพ็คไม่เอานะครับ เออว้าว ไปเลยมาลูกสุดท้าย มาเลยลูกสุดท้ายมาเร็วคอมเมนต์ไปรอโขก ก็บอกเขาให้ไปรอโขกเออเอาไปรอยิงก็ได้ไอ้เหี้ย
หมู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 
เรียบร้อย
น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่า หมูมันตัว
เรียบร้อยครับผมชนะมาสามเกมนะผมได้สี่แพ็คอันนี้สองแพ็คนะครับผมกับหนึ่งแพ็คนะฮะรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดแพ็คนะครับผมมาเราจะมาเปิด Premium Gold Pack แพ็คธรรมดาเนี่ยแหละลองเป็นแพ็คธรรมดามั่ง เจ็ดพันห้าร้อย มั่งเปิดเต็มๆเลยนะครับผมเจ็ดแพ็คดูว่าจะได้ใครนะฮะมาเลยดีกว่า let's go แพ็คแรกครับผมมา อึ๊บโอ้โห non rare ครับเนี่ยมันก็นะนะนะ <laughs> คุ้ม ไอ้คุ้มครับผมบึ๊บเข้ามาให้แลครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหอัสโมวาอัสโมวาทำไมมันวิ่งแค่แปดสิบเองวะใช่ไหมทำไมมันวิ่งช้าลงเยอะเลยมันอ้วนขึ้นเหรอวะ เบ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณนึกว่าหน่อยเออไอสัตว์เลโนข้าวเหนียวนึ่งครับได้เลโนมาถือว่าโอเคนะเบิบเข้าให้ non rare ครับข้ามเลยครับข้ามเลยครับ โบะเข้าให้ non rare อีกแล้วครับแพ็คที่หกครับผม ปึ๊บโอ้โห non rare อีกแล้วครับท่านต่อไปแพ็คที่เจ็ดแพ็คสุดท้ายครับผม โอ้อัมระบัดเหรออัมระบัดครับผมอัมระบัดก็ถือว่าโอเคนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าอัมระบัดภาคที่แล้วเนี่ยมันเก่งมากเลยนะครับแต่ว่าภาคนี้ต้องลองว่ะอ่าแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงสบายอยู่นะครับผมมันยังอยู่ในดิวิชั่นที่แปดอยู่อะต้องขึ้นไปประมาณดิวิชั่นที่หกดิวิชั่นที่ห้าอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มเจอคนที่แบบว่าโหดหินขึ้นตามลำดับนะครับผมตอนนี้ก็สบายไปก่อนเปิดแพ็คสะสมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวได้ลบรัวๆแน่ครับไม่ต้องห่วงครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับในช่วงฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ